เงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุด 6 สาเหตุเงินไม่เข้าบัญชี และทำแบบนี้ได้เงิน ดูด่วนได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินดิจิทัลในกลุ่มที่ได้เป็นเงินสดนะครับ มี 6 สาเหตุที่คุณยังเงินไม่เข้าบัญชี จะชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมด รวมถึงจะทำอย่างไรให้คุณได้เงิน 10,000 บาทในครั้งนี้ อันนี้สำหรับคนที่ได้เป็นเงินสด สำหรับกลุ่มที่ได้เป็นเงินสดเนี่ยก็จะแบ่งประกอบไปด้วยหลักๆ ก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็กลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนั่นเองครับ โอเค มาดูกัน มาดู 6 สาเหตุ แล้วพร้อมวิธีแก้กันครับ เริ่มที่สาเหตุที่ 1 กันนะ 6 สาเหตุที่เงินไม่เข้า 10,000 บาท สาเหตุแรกก็คือสำหรับกลุ่มผู้พิการ ก็คือบัตรคนพิการเนี่ยมีการหมดอายุครับ และยังไม่ได้ทำการต่ออายุ ตรงนี้เนี่ยเช็คง่ายๆ ก็คือให้คุณหยิบบัตรประจำตัวคนพิการของคุณ หรือคนที่คุณต้องการจะตรวจสอบ จะเป็นคนในครอบครัวของคุณ หรือเป็นคนในชุมชนหมู่บ้านของคุณใครก็ได้ ที่คุณต้องการจะตรวจสอบว่าเขาได้เงิน 10,000 บาท ไหมทำไมไม่ได้เงินสักที ก็ให้ทำการหยิบบัตรประจำตัวคนพิการของคนนั้นขึ้นมาครับ แล้วดูวันที่ ถ้าวันที่เนี่ยมันค้นพบว่าหมดอายุไปหลายวัน หมดอายุไปหลายเดือน หมดอายุไปแล้วนั่นเอง เมื่อคุณเช็คแล้วแล้วเจอบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุเนี่ยหมายความว่าบัตรพิการอันนี้หมดอายุ ดังนั้นคุณจะต้องทำการต่ออายุบัตรคนพิการนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะบอกท้ายคลิปว่ายังมีรอบที่ยังได้เงินอยู่และต่อให้ทันไปในวันไหนจะได้เงินนะ แต่ให้คุณเข้าใจก่อนว่า ถ้าเกิดว่ากลุ่มของผู้พิการเนี่ยการจะได้เงินก็คือต้องต่ออายุบัตรคนพิการให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปต่ออายุบัตรคนพิการให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ต่อนะ นี่คือข้อที่1นะสาเหตุที่2ครับก็คือกลุ่มคนพิการเหมือนเดิมครับ บัญชีที่ไว้รับเงินของเบี้ยคนพิการเนี่ยในปัจจุบันปิดใช้งานไป คือกลุ่มของผู้พิการจะรับเงินผ่านช่องทางเดียวเลย กลุ่มนี้เนี่ยจะรับเงินผ่านช่องทางที่คุณรับเบี้ยความพิการนะคุณรับเงินที่เบี้ยความพิการเนี่ยในบัญชีธนาคารอันไหนครับ ก็เงินเนี่ยดิจิทัล 10,000 บาท ก็จะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นนั่นเอง ดังนั้นข้อสำคัญก็คือให้คุณเช็คตรวจสอบว่าบัญชีที่คุณรับเบี้ยความพิการในตลอดทุกเดือนเนี่ยบัญชีนั้นยังมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าสำคัญมากๆนะครับ บัญชีคุณจะต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเพื่อที่จะพร้อมรับเงิน บางคนเนี่ยเงินไม่เข้าเท่าไหร่ก็ไม่เข้า เพราะว่าคือรัฐเนี่ยเขาจะโอนให้คุณครับ แต่คุณเนี่ย ไม่สามารถรับเงินได้ก็คือคุณบัญชีคุณเนี่ยนั้นปิดใช้งานไปรัฐเขาก็งงครับว่าคุณเขาจะโอนเงินให้คุณได้ยังไง เหมือนกับ คุณต้องการให้เงินเข้าบ้านคุณแต่คุณล็อกบ้านเอาไว้ มันก็ไม่ได้นั้นเนี่ยคุณก็ต้องเปิดบ้านโดยการที่ เอาสมุดบัญชีธนาคารของคุณนะครับไปเช็คว่ามันเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าสมุดบัญชีที่คุณรับเบี้ยคนพิการเนี่ยถ้าเปิดใช้งานอยู่ก็เป็นอันเคลียร์เสร็จสิ้นแต่ถ้าไม่เปิดใช้งานก็ไปทำให้เรียบร้อยให้เปิดใช้งานครับนี่คือกลุ่มที่2นะกลุ่มที่3ครับคือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคือสำหรับคนที่กูอยู่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือคุณจะไม่ได้เงินก็คือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนครับดังนั้นให้คุณไปทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนบางคนไปผูกพร้อมเพย์ก็จริงแต่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือ การที่คุณผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันนะครับ การที่คุณจะได้รับเงิน ในครั้งนี้จะได้รับผ่านการผูกพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ย้ำว่าผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นครับไม่ได้ผูกกับ เบอร์มือถือบางคนไปผูกกับเบอร์มือถือก็เลยเงินไม่เข้าดังนั้นไปเช็คให้เรียบร้อยว่าบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนจริงหรือเปล่า นะครับถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ไปทำเรื่องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน แล้วก็รอรัฐบาลโอนเงินซ้ำนะครับสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มบัตรสวัสดิการนะซึ่งจะโอนเงินซ้ำในวันไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนี่คือกลุ่มที่3ไปทำการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วรอวันโอนเงินซ้ำ กลุ่มที่4ครับคือผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไม่ทันกำหนดเวลานะครับก็คือ3วันก่อนวันโอนเงิน ตรงนี้เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับอย่างยกตัวอย่างนะ อย่างต้องรอรัฐบาลโอน3อย่างครับหากกำหนดการโอนเงินในรอบวันที่ผ่านมาเช่นวันที่25กันยายน2567เนี่ย คุณต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก่อนวันที่22กันยายน67อันนี้คือก่อน3วันก่อนโอนเงินนะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างบางคนที่เงินไม่เข้าคือแบบนี้เลย ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนช้าไปไม่ทันกำหนดเวลา ก็จะได้เงินในรอบต่อไปนั่นเอง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับหน้าที่ก็คือให้รีบไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ทันรอบต่อไปที่จะมีการโอนเงินซ้ำโอเคนี่คือข้อที่4กลุ่มที่4สาเหตุ4ครับ ต่อไปสาเหตุที่5คือไม่ได้ยืนยันตน eKYC บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้สำคัญมากหลายคนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยผ่านก็จริงนะครับแต่ว่าไม่เคยไปยืนยันตนมาก่อนเลยยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส.คุณต้องไปยืนยันตนตามที่ธนาคารเหล่านั้นหลายๆคนไม่ได้ไปทำการยืนยันตนครับถ้าคุณไม่ได้ยืนยันตนก็ จะถือว่ายังไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยสมบูรณ์ ก็จะถือว่าจะไม่ได้เงินดิจิตอลเพราะว่ารัฐจะให้เงินกับดิจิตอล 10,000 บาทกับคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยสมบูรณ์ หรือบางคนยืนยันตนแล้วก็จริงครับแต่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ทัน31สิงหาคม67อันนี้หลายท่านสอบถามผมมาเยอะครับบางคนทำไม่ทันจริงๆก็แนะนำว่าให้รีบไปยืนยันตนก่อนไม่แน่อาจจะได้ก็ได้นะครับแต่ข้อมูลที่ผมได้ล่าสุดคือเป็นแบบนี้ คือเขามีการบอกว่า ต้อง ทำการยืนยันตน eKYC ให้ทันภายในวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่31สิงหาคม67ถ้ามันเลยไปแล้วไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับรีบไป ยืนยันตนตอนนี้ก็ลองดูอาจจะได้เงินเข้าก็ได้นี่คือข้อที่5ครับ สาเหตุที่5และต่อไปครับสาเหตุสุดท้ายที่6ครับคือบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยมีการปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้ สำคัญมากๆพอบัญชีคุณที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะ รับเงินโอนจากภาครัฐได้เพราะว่า บัญชีคุณผูกไว้กับธนาคารใดก็แล้วแต่เนี่ย บัญชีมันปิดใช้งานปุ๊บ ก็จะทำให้การโอนเงินมันสะดุด โอนไปมันก็จะไม่สามารถโอนสำเร็จได้ ดังนั้นนี่คือจุดบอดที่หลายๆคนบางทีเปิดธนาคารไว้หลายธนาคารแล้วเผลอ ไปปิดธนาคารนั้นๆของคุณไป ซึ่งอันนี้ก็มีผลเหมือนกันหากคุณไปปิดธนาคารตรงนี้ ของคุณนะครับถ้าปิดไปแล้ว ก็ให้ ไปเช็ค ทำการเคลื่อนไหวบัญชีให้เปิดใช้งานกลับมาเป็นปกติเท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับนี่คือข้อที่6บัญชีที่ผูกเข้าไปบัตรประชาชนเนี่ยปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้ก็ต้องเปิดใช้งานบัญชีเพื่อให้สามารถรับเงินได้นั่นเองครับ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงรอบโอนเงินรอบเก็บตก แต่คุณต้องทำตามที่ผมได้บอกหมดทั้ง6ข้อที่ผ่านมานะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ ก็คือเป็น เอาแบบไวๆครั้งแล้วกัน จะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ ผู้พิการนะครับผู้พิการเนี่ยต้องทำบัตรประจำตัวคนพิการหากบัตรคนพิการหมดอายุต้องไปต่ออายุบัตรคนพิการนะครับนี่คือกลุ่มนี้แล้วก็ เช็ค บัญชีที่ไว้รับเงินเบี้ยคนพิการเนี่ยว่ายังเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าเท่านี้เองเท่าทำ2อย่างนี้ก็จบแล้ว ส่วนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยต้องเช็คว่าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัตรประชาชนเนี่ยผูกแล้วหรือยัง นะแล้วจากนั้นเนี่ยต้องเช็คด้วยว่าผูก ทันก่อนวัน3วันโอนเงินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้อง เช็คว่าคุณยืนยันตน eKYC ทัน31สิงหาคม67หรือเปล่า แล้วก็เช็คอีกครับว่าผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งาน นะบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า นั่นเองครับต่อไปมาในส่วนของการโอนเงินรอบเก็บตก ก็จะทำการโอนครับปกติแล้วเนี่ยจะโอนวันที่22แต่ข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาจากภาครัฐนะครับตอนนี้มีการล่นให้เร็วขึ้น โดยรัฐจะทำการโอนเงินให้วันที่21ตุลาคม2567นะครับก็จะโอนเงิน 10,000 บาทให้ กับคน นะที่ผ่านตามเงื่อนไขครับโดยการผ่านตามเงื่อนไขสำหรับ คนที่มีเป็นบัตรกลุ่มบัตรผู้พิการเนี่ยก็คือ ต้องต่ออายุบัตรคนพิการภายในวันที่10ตุลาคม67ถึงจะได้นะส่วนคนที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่18ตุลาคมนะครับอันนี้คือ บัตรสวัสดิการนะ ผมเขียนว่าบัตรสอแล้วกันบัตรสวัสดิการอันนี้คือ บัตรคนพิการนะครับโอเคอันนี้คือโอนเงินซ้ำครั้งที่1 21ตุลา ถ้าคุณไม่ทัน21ตุลาครับก็จะต้องเป็นรอบต่อไปโอนเงิน3รอบเก็บตกครั้งที่2คือจะโอนในวันที่21พฤศจิกายน โดยสำหรับกลุ่มคนพิการก็ต้องทำเบี้ยความพิการนะครับทำอะไรให้เรียบร้อยนะไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ ต่ออายุบัตรคนพิการวันสุดท้ายเนี่ยคือ12พฤศจิกายน67แล้วก็กลุ่มบัตร สวัสดิการนะบัตร สวัสดิการก็ทำให้คุณได้คุณต้องไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน วันสุดท้ายคือ18พฤศจิกายน2567นั่นเอง ก็คือ3วันก่อนวันโอนเงินนั่นแหละ รอบ2ถ้ารอบ2ไม่ทันอีกมีรอบสุดท้ายครับคือรอบที่3จะโอนเงิน 10,000 บาท ในรอบนี้ ก็จะครั้งที่3จะจ่ายเงินวันที่19ธันวาคมนะครับ2567โดยคุณจะต้องทำการต่ออายุ บัตรประจำตัวคนพิการสำหรับกลุ่มผู้พิการเนี่ยวันที่3ธันวาคม67ต้องรีบต่ออายุให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่16ธันวาคม2567นะก็ให้ทำการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับวันสุดท้ายคือ16ธันวาคม2567นั่นเองหากทำตามนี้ทุกอย่างผ่านตามเงื่อนไขหมดสาเหตุที่คุณไม่ได้เงินเข้าและคุณผ่านเงื่อนไขและคุณแก้ตามคลิปนี้ทั้งหมดครับคุณทำแบบนี้ก็จะได้เงิน 10,000 บาทเลยที่เล่าให้ฟังทั้งหมดดังนั้นขอให้ผู้มีสิทธิ์ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน และติดต่อธนาคารนะครับเพื่อแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาเพื่อรับเงินตามโครงการที่จ่ายเงินซ้ำที่จ่ายเงินช้าคือหลายๆคนเนี่ยที่ผมบอกครับเรื่องของบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้กับทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันและบัญชีธนาคารที่คุณรับเบี้ยของพิการต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันเหมือนกันเพื่อพร้อมจะรับเงินได้ครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่นำมาฝากกับทุกท่านครับถ้าหากว่าสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้นี่คือสิ่งสำคัญ หวังว่าทุกท่านจะได้รับเงินกันทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมเปิดเผยหมดแล้วทั้ง6สาเหตุนี้แก้ตามนี้ครับทำแบบนี้ได้เงิน 10,000 บาทแน่นอนสำหรับนี้สวัสดีครับ